ถ้าพูดถึงกระบะที่อยู่คู่กับคนไทยมายาวนาน หนึ่งในนั้นต้องมีชื่อ Toyota Hilux Revo และวันนี้ผมจะพาคุณมาคาดการณ์ว่า รุ่นใหม่ที่กำลังจะมา จะมีสเปคและสมรรถนะอะไรที่น่าจับตามองบ้าง Toyota มีแนวโน้มว่าจะปรับโฉมใหม่บนแพลตฟอร์ม TNGA-F ที่ใช้กับ Land Cruiser และ Tundra จุดเด่นคือความแข็งแรง น้ำหนักเบาลง และสมดุลมากขึ้น ด้านดีไซน์คาดว่าจะมาพร้อมไฟหน้า LED ดีไซน์ใหม่ กระจังหน้าใหญ่ขึ้น เส้นสายตัวรถดูบึกบึนคล้าย Tacoma ที่เปิดตัวในอเมริกา ซึ่งทำให้ Revo ดูพรีเมียมและทันสมัยมากกว่าเดิม หัวใจหลักคือเครื่องยนต์ดีเซล 2.8 ลิตร ที่คาดว่าจะถูกปรับปรุงแรงม้า และแรงบิดให้สูงขึ้น แต่ประหยัดน้ำมันกว่าเดิม มีความเป็นไปได้สูงว่าจะมีรุ่น Mild Hybrid ผสานมอเตอร์ไฟฟ้าเล็กๆ ช่วยเสริมแรงบิดช่วงออกตัว ลดการสิ้นเปลือง และทำให้ตอบสนองทันใจมากขึ้น ส่วนระบบเกียร์จะเป็นเกียร์อัตโนมัติ 6-8 สปีด ปรับจูนใหม่เพื่อความนุ่มนวลและแรงดึงที่ต่อเนื่อง ด้วยแพลตฟอร์มใหม่คาดว่าช่วงล่างจะเปลี่ยนจากแหนบธรรมดา ไปสู่แหนบที่ปรับปรุง หรืออาจมีบางรุ่นย่อยที่ใช้คอยล์สปริงด้านหลัง เพิ่มความนุ่มนวลและเกาะถนนดียิ่งขึ้น การขับเคลื่อน 4WD จะมาพร้อมโหมดปรับอัตโนมัติ และระบบช่วยลงทางลาดชัน ซึ่งทำให้ Revo ใหม่พร้อมลุยทั้งในเมืองและออฟโรด Toyota Safety Sense จะถูกใส่มาครบ เช่นระบบเบรกอัตโนมัติ Adaptive Cruise Control Lane Keep Assist รวมถึงกล้องรอบคัน 360 องศา ในห้องโดยสารคาดว่าจะมีจอสัมผัสใหญ่ 12 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย พร้อมระบบเชื่อมต่อ Connected Service ที่ช่วยตรวจสอบรถผ่านมือถือ ถ้าคาดการณ์ไม่ผิด Revo รุ่นใหม่นี้จะเป็นก้าวสำคัญของ Toyota ที่ยกระดับจากกระบะเพื่อการใช้งาน สู่กระบะสมรรถนะสูงที่หรูหราและทันสมัยมากขึ้น แข่งได้ทั้งกับ Ford Ranger และ Isuzu D-Max เรียกได้ว่าถ้ามาจริง นี่จะเป็นกระบะที่หลายคนรอคอยแน่นอน นี่คือคาดการณ์สเปคและสมรรถนะของ Toyota Hilux Revo ใหม่ คุณคิดว่าจะมีฟีเจอร์ไหนที่อยากให้มาเพิ่ม คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยครับ